หว่านแห ในสระหลวงปู่
อ่ะเสียงจะดังนิดนึงไม่เป็นไร
ในสระหลวงปู่แล้วก็ได้ปลาจะเป็นปลาดุก ไม่ใช่ปลาช่อนเป็นปลาดุกปลาดุกแล้วก็โยนใส่ผมจะมี
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจสานีเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้มาเดินทางมาตาม พี่ทัดนะครับพี่ทัดนะครับฝันต่องวดแล้วก็ตามต่องวดพี่ทัดฝันได้เลขแล้วปล่อยแล้วครับต่องวดมาดูว่าจะได้ตัวไหนฝันยังไง ตามไปดูความฝันพร้อม ๆ กันเลยโอ้ FC มาเยอะมากนะทุกคนมาจากต่างประเทศด้วย อ่ะตามความฝันพี่ทัดไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องครับโอ้หลายช่องวันนี้ครับเรียบสู้แนวบองปูนข้างเขมร
ជំរាប សួរค่ะ
ในบ้านมือช่อง
วัน
YouTube
ตามความฝันพี่ทัดต่องวดนะครับต่องวด
ครับ ก็
คือเราฝันแล้วนะครับ
ฝันโอ้ฝันทุกวันพี่แต่ไม่รู้เอาตัวไหน
ฝันว่าไงบ้างงวดนี้เป็นไงบ้าง
ฝันต่องวดเนาะพี่เพราะช่วงตอนไปออกก็ ซึมๆหน่อย414กับ285แล้วก็โค้งสุดท้ายก็083แต่00ก็คือเราไม่ชอบเอง
414
อุ้ย285สามตัวหน้าไหม
ครับ ครับ 3ตัวหน้า
สามตัวหน้า
มีคนถูก
สามตัวหน้า
285 ครับก็มีคนถูกอยู่
สามตัวหน้า
ได้เยอะกว่าสองตัวอีกพี่
3 ตัวหน้า285คือไม่ต้องกลับเลข3
อืม
เลขสาร
ถูกต้องครับ
บอกหน้า
แล้วก็โค้งสุดท้ายกับพี่อันนั้นได้คุยอยู่100แต่คือผมไม่ชอบ ก็เลยไม่เขียนอันนั้นดูในคลิปก็ได้โค้งสุดท้าย
ในว่าวใช่ไหม
เลขทางซ้าย100เลขทางขวา083ครับแต่ก็ออกแล้วมันก็เลยสว่างสวัย
100อ๋ออยู่ในเลขอยู่ในว่าว
ก็คือ ถูกที่ถูกก็คือ285ตัวนี้
สามตัวหน้าเต็มเต็ม
3 ตัวหน้า
ตรงๆเลยเนาะพี่
ครับแต่ถ้าออกข้างหลังพี่ที่อยู่กรุงเทพนั้นได้เยอะ ครับโอเคซื้อตัวนี้เยอะ แต่เนาะ
285ใช่ไหมพี่ทัศน์
ก็ไม่ออกอันนี้ก็พลาดแต้มหนึ่งก็คือว่าถูกเลขหน้า3ตัวก็เอา
15
ค่ะ
ครับ
15ถ้าเอาขึ้นพอดีเลยเนาะอ๋อ
แล้วก็คืนวันหวยออกอันนี้ก็ฝัน ว่า มีคนมา น้ำมูกไหลว่านแห ในสระหลวงปู่
อ่ะเสียงจะดังนิดนึงไม่เป็นไร
ในสระหลวงปู่แล้วก็ได้ปลาจะเป็นปลาดุก ไม่ใช่ปลาช่อนเป็นปลาดุกปลาดุกแล้วก็โยนใส่ผมจะ มีกระเป๋าเหมือนพี่พิพันธ์เลยยามเขาก็เลยให้ใส่ข้างหน้า
อืม
แต่เขาวานแห่ตรงป้ายที่หลวงปู่ปลูกมะพร้าว จับได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแต่ผมไม่ได้ตีในตัวเลขนั้นก็เลยเอาในเลข ป้ายดีกว่า ครับ2536ครับแล้วพอ ตัวไอ อันนี้ก็พี่น้องชาวเขมรมาก็
จ้ะ
รบกวนคลื่นสึนามิหน่อยเป็นหนึ่งก็
<laughs> เสียงดังนิดนึงเนาะเสียงรบกวนนะคะ
ครับ ก็ ฟังบางทีก็ฟังออกบางทีก็ฟังไม่ออก ครับ อันนี้ก็ พอ คืนที่สอง ก็ฝันจำไม่ได้เลยทีนี้เลยเอา ช่วงวันหวยออก คืนนั้นผมฝันว่า มีงูเขียวกระโดดไปที่ผมพัก กระโดดไปแล้วไปเข้าในเสาที่มีเลขที่ ครับแต่พวกเขาตีเป็นยังไง ผมก็แปลกเนาะ ก็เลยจับไป <laughs> อันนี้ดูตัวเลขดีกว่าเพราะมันจำไม่ค่อยได้
ค่ะ
เอ้าเต็มเหรอ
ต่องวดจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้
683
ครับ
เต็ม
43
ที่หลวงปู่ปลูกมะพร้าวให้ปลาก็คือ
จุดไคลแม็กทุกดินเต็ม
2536 แต่ผมเอา683มา ครับไม่เอา2536เอา 43ครับ
43 แทน
อันนี้ในเสา กระท่อมที่ผมพักเป็นเลขที่
เป็นเลขที่กระท่อม
กระท่อมมันจะมี 43/106
106
ครับแต่ผมไม่เอาผมเอาแบบนี้ผมเลือกให้เอง ครับ อันนี้เลือกให้เอง
เลขก็จะมีประมาณนี้นะครับ3 ตัวแล้วก็2ตัว
ครับ
นะครับ อันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567นะ
แต่อย่าลืมตัวเก่าเด้อ
อย่าลืมตัวเก่าครับ 683 และ
อย่าลืมตัวเก่า
อย่าลืม
ตัวเก่าจะมาแบบนี้
43
เอาตัวเก่า
64ป่ะ
ครับ
6446
ตัวเก่า64สจ
ยังไม่ออก
ครับแต่สสออกแล้วถ้าเราตีเป็นเนาะสส003344
ใช่
อันไหนครับ
ใช่ตีม
ตรงกับเลข
638
ฝาเครื่องเนอะ
เลขฟ้าใช่
ไฟเอ็ม ครับ
ครับ อันนี้ก็
อันนี้ก็
ที่เรามองเห็นนะ
เนาะไฟเอ็มเปิดทีหลังแต่ผมเขียน
ใช่ เขียนก่อนแล้ว
ก่อน
อันนี้ฝันนานยังพิทัศน์นี่ที่ฝัน
อันนี้ต่องวดพี่
ฝันต่องวด
ต่องวดกับ
วันพระหรือฝันไหน
วันหวยออก
วันหวยออก
คืนวันหวยออกคืนนี้และหวยออกพรุ่งนี้
ครับก็เลยฝันเลย
ครับ คืนหวยออกก็ฝันว่างูกระโดดขึ้นที่พัก ผมก็เลยส่งเลขให้พี่จงรักก็คือ 43106 แต่มันไปออก00เนาะ ผมก็เลยเอามาอีก แล้วฝันต่องวดจริงๆก็คือมีคนมาหวานแห่ก็คือบองสไน แล้วก็ได้ปลา ไตรแนงเขาเรียกว่าไตรแนงไตรแนงก็คือปลาดุก
ป ลาดุก
ได้ตัวเดียว แล้วผมก็ไม่รู้เอาย่ามมาจากไหนเหมือนย่ามของพี่พิพันธ์นั่นแหละ
ยาของผมหมอตอนนี้หาย
ครับก็หอมอย่างนั้นนะสบายโสด
ยาม
สงสัยของผมหายตอนนี้
ครับ
แสดงว่า
ลืมเอาที่บ้าน
คง
แล้วก็
อยู่กับพี่พันธุ์
โยนให้ปุ๊บผมก็เอาปลาตัวนั้นเลยใส่ในย่าม
มีคนกัมพูชาคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใส่ในย่าม
จ้ะ เนี่ยหมดแล้ว
ก็เลยเอา
ครับ
ตรงที่เขาคอมเมนต์
เลข ป้ายที่ปลูกมะพร้าว2536ก็เลยเอาเฉพาะ36มา
ครับผม
ไตรก็คือใบเหมือนกัน เราไม่เอา5ไตรตีเป็นเหม็นก็คือ 3ครับก็เลยเอา
อืม จ้ะ
ครับไปเลขอะไรเมื่อกี้ลืมแล้ว
ครับ
683 กับ
อากาเลตีอ่ะ
43ครับ43นี้ได้มาจากไหนก็คือในเสา
ในเสา
ป้าย เป็นเลขที่แต่เลขที่ 43/106 ผมไม่เอา106ผมเอาเฉพาะ43กับ68 683แต่2536ผมจะเอา683คือผมเลือกเอง ครับอันนี้งวดประจำวันที่16
ครับฝัน ได้ปลาโอ้
ได้ปลา แต่บางคนครับตีปลาก็คือตีปลาก็ตีเป็น5แต่ผมไม่ตีเป็น5ผมตีเป็น3
บางคนสตีเป็น8แล้วแต่คนตีแต่ว่า
ครับแต่อันนี้งูเราตีเป็น8ก็เลยเอามาผสมกัน
81 ผสมกัน
อันนี้ผมตีเองถ้าเอาเลขที่อะไรบ้างมัน
เยอะ
เยอะก็เลยผม
เอาแค่นี้แหละครับคุณผู้ชม
จับปริศนาหลวงปู่อีก683กับ43
683กับ 43
ครับ
คือ
นะ
ฝันต่องวดนะครับถ้าใครชอบก็จัดนะครับสำหรับแนวทางของลุงทัดต่องวดเราได้แล้วนะครับปล่อยแล้ว
ครับ ครับ เนาะพอแล้วเนาะ
ครับโอเค
ทางของ
แต่ถามว่า
ก็
คุณทัดของ
ตามคุณทัศน์นี่ถูกไหม ก็คือถูกตัวเล็กหน้าเนาะ
อาจารย์
ถูกตัวนี้
ถูกเลขนาง
ตรงๆเลยเนาะ
เลขหน้าตรงๆเลยแล้วก็
สามตัวหน้า
ถ้าออก41ผมว่าผมไม่ต้องห่วงถนนเสร็จแน่นอน แต่มันออก51
โอ้แต้มเดียวคนซื้อเป็นเขา
เต็มเดียว
แต้มเดียวครับ
ขึ้นอยู่แล้วพี่ทัศน์
แต่ขึ้นลงเต็มเต็มเลยนี่
ครับ
หนึ่งห้ากับสี่ตัวเดียวกัน
เต็มเลย แล้วโค้งสุดท้ายที่ผมมากับพี่ขุมทรัพย์พญานาค
5141
ครับ
หลวงปู่ให้เอาว่าวตัวนั้นมาวิ่ง
ครับ
เอาว่าวตัวนั้นมาวิ่ง แล้วก็มันจะมีตัวเลขอยู่ข้างบนทางซ้ายมือมันจะมี 10,000 ก็คือ1000แล้วก็083ผมเอาเฉพาะข้างหลังมา
แต่ฟัง00ไม่เอา
ครับฟัง00ไม่เอาลองดูคลิปโค้งสุดท้ายแล้วก็ฟังดูผมว่าทางซ้ายจะมี1000 ทางขวา083
ศูนย์ ศูนย์เยอะหลายตัว
ครับ
ศูนย์แห้งเนาะศูนย์หลาย
ผมคือ
ศูนย์ศูนย์
00 นี่บอกต่อหน้าลูกปู่เลยคือผมไม่ชอบกลัวมันไม่ออก
ศูนย์หลายเยอะมาก ก็ศูนย์เยอะขนาดนั้นใครจะชอบเนาะ
ก็เลยไม่เขียน
ศูนย์ทั้งสี่ตัว
ไม่งั้นผมจะเขียน100ให้ แต่น้องมันออกแล้วก็เคย
ศูนย์แห้ง
คิดได้อ่ะ
ศูนย์คักศูนย์แน่
ใครนึกว่าเลขจะออก00ก็ไม่มีใครนึกออกหรอก
ครับ
<laughs> ครับก็ประมาณนี้แหละพี่
เลขฝันตรงหมดประมาณนี้นะครับ
ฝันต่องวดก็ประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นเลขฝันต่องวด
ก็รอโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเผื่อมีเด็ดๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามารอ
ครับ
สรุป
คือพอดีเนาะ
โค้งสุดท้ายของพี่ทัศน์อีกทีหนึ่งนะคะ
เมื่อคืนก็ ทั้งคืนผมนอนไม่หลับไม่รู้เป็นอะไร
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับครับ
ก็เลยไม่ฝันเลยเมื่อคืนเนี่ย
ฝันแต่จำไม่ได้หรอกผมเอาเลยเอาต่องวดกับวันหวยออกมาผสมกับตัวนี้
ครับ
ครับ
มีอะไรจะฝาก FC ไหม
ครับอันนี้ก็ฝาก FC แต่เรื่องถนนอย่างเดียวเลยพี่
ตอนนี้กำลังรอ
เรื่องถนนผมต้องรอ FC ทุกท่าน ก็ขอกราบเท้าที่เคารพ
ครับ
อยากให้ FC ช่วยให้ถนนเสร็จนี่ก็คือผมตั้งใจไว้แล้ว แต่ปัจจัยอันนั้นก็ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่ง
ยังไม่พอ
ครับยังไม่พอก็งบประมาณทั้งหมดประมาณ 150,000 ก็ตีไป 150,000 แล้วก็ถ้าเลขแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดเราอย่าว่าอย่าด่ากัน ก็เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก
ครับ
แต่ถ้างวดนี้หลวงปู่เปิดให้วันที่16นี้ก็ น่าจะเรียบร้อย แต่ถ้าไม่เสร็จผมต้องบังคับขุมทรัพย์พญานาคแน่นอน
ตอนนี้รอ เดี๋ยวมาช่วย อะไรเรียกอะไรมาช่วยผสมปูน
ครับ อันนี้ก็ขอกราบ
ครับ
FC ที่ดูชม กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง แล้วก็ดูช่อง เมเนส แล้วช่องขุมทรัพย์พญานาคเฟซอีสานนิวแล้วก็โอ้จำไม่ได้ แล้วก็น้องหญิง แล้วก็พี่
นรินทร์พารวยครับ
นรินทร์พารวย
ครับผม
แล้วก็ช่องมณีชแนลที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงทุกๆ ครั้ง และทุกๆช็อต
ช่องหลวงปู่สวงเลยตอนนี้
มีเข้ามีหลุด แล้วก็ ครับ ต่อไปก็จะให้ทำนักข่าวหลวงปู่สวง จะเป็นชื่อนี้ เป็นผมบอกเมื่อกี้บอกหลวงปู่สวงว่า นักข่าวหลวงปู่สวงนี่ผมบอกเมื่อกี้แล้ว ถวายคณะกันแปดขออนุญาตท่านใส่ชื่อในโลโก้
ครับ
ครับถ้าหลวงปู่ไม่ให้ทิศพันธ์ก็ลงไม่ได้ อันนี้ก็ขอกราบแอดมินทุกๆท่านที่มาถ่ายทำท่านทำหน้าที่นี้ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยอดวิวเยอะๆ แล้วก็ เนาะบางทีลมมันก็มีใบไม้มาพัดมาแปะบ้าง อันนี้ก็ขอให้หลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลไปไหนก็แล้วแต่แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งที่เรามองไม่เห็นขอให้หลวงปู่ปัดออกไป สิ่งที่ดีๆขอให้เข้ามาทุกๆท่านที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
เข้ามา
ครับผมร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุ
ขอบคุณพี่ทัศน์
ครับ
สาธุครับผมขอบคุณครับ
มากๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะตอน
ครับผม
แนวทาง
นี้ก็
สาธุ
ครับ
อยู่ที่กระท่อมละสังขาร
สาธุ
ครับต้อง ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับเลขแนวทางพี่ทัด ฝันต่องวดนะครับได้แล้วนะขอให้ลำเลงปังๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับลำลากันไปครับรอติดตามโค้งสุดท้ายด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จำได้
มากราบ